สวัสดีครับทุกคนวันนี้อินดี้พาคุณมานี่เลยครับผม Hello Phatthalung นะครับผมสำหรับตอนนี้ใจชื่อว่าริมเลนะครับผม สำหรับริมเลนี่คือ ริมเลบานหาดไข่เต่านะครับผม ตำบลนาปะก้ออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับผมบอกเลยครับริมเลที่นี้บรรยากาศดีครับผมถึงไม่มีหาดทรายก็บอกเลยว่า เป็นริมเลที่สวยงามครับผม นี่แหละแต่จัดอย่างสวยงามมากเลยครับผมบรรยากาศภายในงานครับผม มีศิลปินทุกค่ำคืนนะครับผม สำหรับงานนี้จัดด้วยกัน3วันนะครับผม5 6 7 กันยายน 2568ครับผม บอกเลยครับบรรยากาศดีครับเดี๋ยวนี้ แหล่แต่สวยงามปราบช่วยๆตั้งเปเลยเอามาโชว์เอามาแสดงครับผม บอกเลยครับปุ่นพอได้ใต้รูปกัน นี่แหละแต่บรรยากาศริมเลบอกเลยครับช่วยๆตั้งเปเลยครับผม นี่ครับนี่เป็นหาดไข่เต่านะครับผมเห็นอยู่เป็นกระแสสินนะครับผมกว้างตรงกันข้ามกันเร็วๆนี้เขาจะทำสะพานนะครับผมแต่ไม่รู้เมื่อใดกัน นี่ครับคนเยอะแยะครับผม คนขึ้นมาบนสะพานแน่นเปรียๆเลย นี่ครับบรรยากาศภายในงานนะครับผม นี่ครับคืนนี้มีปีเด็กร็อกไดเดอร์นะครับผม บอกเลยครับ บอกเลยว่าที่นี้บรรยากาศดีครับผมของกินของใช้เอามาขายกันเยอะแยะเลยเรียงรายกันเลยครับผม